ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูผาม่าน ขอต้อนรับทุกท่าน รับชมวิดีทัศน์ การสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ซึ่งบริหารงานโดยนายวีรพลกลั่นตา ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอภูผาม่าน พร้อมด้วยบุคลากร ประกอบด้วย ข้าราชการครู1คน ครูอาสาสมัคร2คน ครูกศน.ตำบล5คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน4คน บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ1คน และพนักงานบริการ1คนรวมทั้งสิ้น15คน มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้งสิ้น5แห่ง ดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลภูผาม่าน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนคอม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาฝาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลวังสวาบ และศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลห้วยม่วง จำนวนผู้เรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีทั้งสิ้น 544 คน ระดับประถมศึกษา 8 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 209 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 327 คน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มีทั้งสิ้น 590 คน ระดับประถมศึกษา 11 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 239 คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 340 คน ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามนโยบายการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยสรุปตามประเด็น รูปแบบการจัดการศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้ ดังต่อไปนี้ งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการบ้านหนังสือชุมชน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูผาม่าน มีการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของโครงการบ้านหนังสือชุมชน โดยมีการคัดเลือกบ้านหนังสือชุมชน ตำบลละ 4 แห่งทั้ง 5 ตำบล เป็นจำนวนทั้งสิ้น 20 แห่ง ซึ่งมีผู้ดูแลรับผิดชอบบ้านหนังสือ เป็นผู้นำชุมชนที่มีจิตสาธารณะในการส่งเสริมการอ่าน มีความเข้าใจในบทบาทภารกิจการดำเนินงาน มีการจัดสภาพแวดล้อมของบ้านหนังสือชุมชน ให้มีความสะอาดร่มรื่นเหมาะกับการอ่านหนังสือมีการเปิดให้บริการสม่ำเสมอ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูผาม่านดำเนินการจัดการส่งเสริมการอ่าน โดยนำสื่อหนังสือวารสารมาให้บริการกับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาเดินตลาดประจำทุกวันพุธณตลาดเช้าวันพุธบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอภูผาม่าน และยังมีกิจกรรมการตอบคำถามรับของรางวัลเกี่ยวกับเรื่องที่อ่าน เพื่อกระตุ้นและเพิ่มอัตราการอ่านและการรู้หนังสือของประชาชน โดยผู้เข้ามาใช้บริการได้ร่วมกิจกรรมอย่างทั่วถึง เกิดความรู้สนุกสนานที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้ง มีความต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น โครงการห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูผาม่านดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการอ่านในรูปแบบกิจกรรมในห้องสมุดประชาชนที่เน้น Library Delivery โดยนำสื่อหนังสือวารสารมาให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึงการให้บริการของห้องสมุดที่ทั่วถึง โดยในการจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ได้มีการประสานงานกับทุกภาคส่วน เพื่อสนับสนุนทรัพยากรในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร และเชิญชวนให้ร่วมกิจกรรมการอ่านในวันสำคัญต่างๆ ในรูปแบบออนไลน์ผ่าน QR Code Facebook
Line, ebook, website.
โครงการห้องสมุดประชาชน ตามนโยบายการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ข้อที่ 5 ส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นกระบวนการ โดยครูต้องเป็นต้นแบบในการรักการอ่าน นำโดยผู้บริหาร และบรรณารักษ์ห้องสมุด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ครูหนึ่งคนหนึ่งเรื่อง ให้กับบุคลากรทั้งสิ้น 14 คน โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ครู มีหนังสือของตนเองหนึ่งเรื่อง โดยมาจากแหล่งห้องสมุดหรือแหล่งต่างๆ และสรุปเนื้อหา ความรู้ที่ได้จากการอ่าน เพื่อเข้ารับการประกวดและรับเกียรติบัตรรางวัลสำหรับผู้ที่อ่านหนังสือได้มากที่สุด เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมให้ครูสอกอรออำเภอภูผาม่านทุกคน เป็นต้นแบบในการส่งเสริมและรักการอ่าน งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกอรระดับอำเภอภูผาม่าน ได้รับงบประมาณจัดสรรจากสำนักงานสกรประจำจังหวัดขอนแก่น ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนาทักษะทางวิชาชีพ และการสร้างอาชีพให้กับประชาชน ในชุมชน โดยกิจกรรมเหล่านี้มักถูกจัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความสามารถ และทักษะที่เกี่ยวข้องกับอาชีพต่างๆ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต ดังนี้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สกอรระดับอำเภอภูผาม่าน ได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามหลักสูตรต่างๆ ดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพระยะสั้นรูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรการทำแก้วจากขวด หลักสูตรการทำน้ำพริกเห็ด หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตรการสานตะกร้าจากหวายเทียม หลักสูตรผ้าขาวม้ามาลายกร หลักสูตรการทำของชำร่วยจากกะลามะพร้าว หลักสูตรการทำของชำร่วยจากผ้า หลักสูตรการทำเข็มกลัดปักเสื้อ โครงการรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำหมวกจากต้นกก หลักสูตรการทำดินปลูกไทยภูผาม่าน หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก หลักสูตรช่างทาสี หลักสูตรช่างเชื่อม หลักสูตรการทำฝ้าเพดาน หลักสูตรช่างไฟฟ้า โดยทุกหลักสูตรเน้นส่งเสริมให้ประชาชนเกิดทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Reskill และได้จำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางระบบออนไลน์ให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ เพื่อตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก และการทำงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเทคโนโลยีใหม่ๆ และความต้องการที่เปลี่ยนไปของตลาดแรงงาน ทักษะเหล่านี้จึงมีความสำคัญในการช่วยให้แรงงาน สามารถรักษาความสามารถในการแข่งขันในตลาดงาน และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ในไตรมาส 1-2 ได้ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้ประชาชนจำนวน 15 คน ภายใต้โครงการหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการปรับพื้นที่ให้เป็นสวนปลูกพืชสวนครัว เพื่อบริโภคและจำหน่ายเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครอบครัว และคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เกิดความสวยงามสะอาดและน่าอยู่ ในไตรมาส 3-4 จัดโครงการอบรมให้ความรู้ประชาชนจำนวน 15 คน ภายใต้โครงการอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และภูมิกันเกี่ยวกับการป้องกันภัยจากการถูกล่อลวง กลโกงทางบนโลกออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ในไตรมาส 1-2 ได้ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้ประชาชนจำนวน 15 คน ภายใต้โครงการอบรมทักษะชีวิตในการป้องกันจากภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบใหม่ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้และทักษะในการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ได้นำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย ในไตรมาส 3-4 จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ประชาชนจำนวน 15 คน ภายใต้โครงการส่งเสริมสุขภาวะอนามัยในชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีความรู้เรื่องการมีสุขภาวะอนามัย และคุณภาพชีวิตที่ดี และการเสริมสร้างจิตสำนึกในการช่วยกันรักษาความสะอาดของชุมชนและสิ่งแวดล้อม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ในตลอดปีงบประมาณได้จัดฝึกอบรมประชาชน ภายใต้โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ความยั่งยืน เกิดจิตสำนึกมีทัศนคติที่ดี ตระหนักถึงความสำคัญของหลักศาสตร์พระราชา และน้อมนำเอาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และได้เรียนรู้การนำไปประยุกต์ใช้โดยการศึกษาเรียนรู้จากสถานที่จริง ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และเครือข่ายหมู่ที่ 2 บ้านนาฝายใต้ตำบลนาฝาย โครงการอบรมหลักสูตร Digital Literacy และหลักสูตร E-commerce สกร.ระดับอำเภอภูผาม่าน จัดโครงการอบรมหลักสูตร Digital Literacy และหลักสูตร E-commerce ให้กับผู้เรียนและประชาชน 2 รุ่น แบ่งเป็นรุ่นละ 30 คน รวมทั้งสิ้น 60 คน โดยผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ และทักษะที่เสริมสร้างและพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตและทำงานในยุคดิจิทัล และทักษะในด้านการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการทำธุรกิจออนไลน์ งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การส่งเสริมการรู้หนังสือไทย ครูอาสาสมัครของสกร.ระดับอำเภอภูผาม่าน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือไทย ให้กับกลุ่มเป้าหมายประชาชนที่ไม่รู้หนังสือไทย ผู้ลืมหนังสือไทยและประชาชนทั่วไป ที่สนใจจะเรียนรู้ภาษาไทย จำนวน 70 คน โดยผู้รับบริการทั้ง 70 คน ได้รู้จักการติดต่อสื่อสารให้เข้าใจตรงกัน และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ ตามความต้องการและความสนใจของแต่ละบุคคล และใช้ภาษาไทยเป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้ได้อย่างถูกต้อง
มีกี่วันหนึ่งสัปดาห์
1 สัปดาห์มี 7 วัน
7 วันโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช
โกง
2551 ในการจัดการเรียนการสอน สกร.ระดับอำเภอภูผาม่าน จัดกระบวนการเรียนรู้แบบออนไซต์ สร้างกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่ม ฝึกปฏิบัติเรียนรู้จากสภาพจริงเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงการศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่รวมถึงการใช้กิจกรรมนันทนาการ เช่น การสอนโดยใช้เกม เพลงกีฬา ดนตรี และยังมุ่งเน้นการพัฒนาแพลตฟอร์ม โปรแกรมการเรียนรู้สื่อการเรียนรู้ และวิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและมาตรฐานที่เหมาะสม ตามสภาพความต้องการและความถนัด สอดคล้อง กับสภาวะการปัจจุบันและทันต่อการเปลี่ยนแปลงโลก โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีสื่อดิจิทัล AI ส่งเสริมการเรียนรู้ทางออนไลน์ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน โดยเฉพาะกลุ่มผู้เรียนที่อยู่ห่างไกล อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถมาพบกลุ่มกับครูผู้สอนได้ อีกทั้งยังช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime รวมทั้งแอปพลิเคชันหรือสื่อดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ในช่องทางเรียนรู้รูปแบบต่างๆ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สกร.ระดับอำเภอภูผาม่าน ได้รับงบประมาณจัดสรร จากสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดขอนแก่น ในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้กับผู้เรียน โดยผู้เรียนสกร.ระดับอำเภอภูผาม่าน ทุกคนต้องมีการเข้าร่วมโครงการอย่างน้อย 20 ชั่วโมงขึ้นไป เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน โดยมีลักษณะกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เช่นการเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพการพัฒนาอาชีพ การเสริมสร้างความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหา กิจกรรมพัฒนาทักษะวิชาชีพ การฝึกอบรมทักษะที่เกี่ยวข้องกับอาชีพที่ผู้เรียนสนใจ เช่นการทำอาหาร งานฝีมือ การเกษตรกิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชน การมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามัคคีในชุมชน เช่นการทำกิจกรรมอาสาสมัคร การจัดกิจกรรมสำหรับเด็ก และเยาวชนในชุมชน กิจกรรมพัฒนาทักษะการเรียนรู้ การส่งเสริมทักษะการอ่าน การเขียน การคิดเลข การใช้เทคโนโลยีในการหาความรู้เพิ่มเติม รวมไปถึงการมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่หลักสูตรของสถานศึกษากำหนด และเพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยมีการจัดกิจกรรมโครงการทั้งสิ้นดังนี้ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โครงการปฐมนิเทศผู้เรียน และพิธีมอบระเบียนแสดงผลการเรียนการศึกษานอกระบบ โครงการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำและสร้างรายได้ของผู้เรียน โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการจัดทำโครงงานและประกวดโครงงาน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับผู้เรียน โครงการฝึกอบรมลูกเสือวิสามัญเสริมสร้างจิตสาธารณะ และความเป็นพลเมืองที่ดีสำหรับผู้เรียน โครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โครงการปฐมนิเทศผู้เรียนและพิธีไหว้ครู ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567
ริยา โห ติ พุทธ รั นุสาสกา
โครงการประชุมองค์กรนักศึกษาระดับตำบล โครงการอบรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการจัดทำโครงงานและประกวดโครงงาน โครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยห่างไกลยาเสพติด โครงการอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับผู้เรียน และมีการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะวิชาการ ในทุกๆภาคเรียน ได้แก่ โครงการพัฒนาวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบปลายภาค ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ให้กับผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการสอบ เอ็นเน็ต ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ให้กับผู้เรียนที่มีสิทธิสอบ เอ็นเน็ต ในแต่ละภาคเรียน งานอื่นๆ งานภาคีเครือข่าย สกร.ระดับอำเภอภูผาม่าน มีการทำงานร่วมกันระหว่างองค์กรหรือหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐภาคเอกชนหรือชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสนับสนุนและพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมเสริมสร้างประสบการณ์ หรือให้คำปรึกษาในด้านต่างๆ เช่นการได้รับสนับสนุนวิทยากรภายนอก ด้านการจัดการศึกษาการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์และการพัฒนาอาชีพ และยังมีการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการต่างๆที่หน่วยงานภาคีเครือข่ายจัดขึ้น เช่น โครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ร่วมกับหน่วยงานเทศบาล องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น โครงการส่งเสริมการอ่านในโครงการลูกเสือยุวกาชาด ปี 2567 โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ นักท่องเที่ยวและลงมือปฏิบัติ ดีโฮป การร่วมจัดนิทรรศการ ฐานการเรียนรู้แสดงผลงาน ที่ผ่านการประเมินเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา รวมกับโรงเรียนภูผาม่าน โครงการการประกวดขบวนแห่ในงานประเพณีตรุษไทยภูผาม่านประจำปี 2567 โครงการส่งเสริมประเพณีท้องถิ่นวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุประจำปี 2567 โครงการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล รวมกับพัฒนาชุมชนอำเภอภูผาม่าน โครงการจิตอาสา รวมถึงการส่งเสริมให้บุคลากรร่วมเป็นวิทยากรในกิจกรรมต่างๆ ของภาคีเครือข่าย เช่น วิทยากรในโครงการจิตอาสาโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลภูผาม่าน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โครงการติดตามช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟู ศูนย์ CI อำเภอภูผาม่านประจำปีงบประมาณ 2567 กิจกรรมและโครงการอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดขอนแก่น โครงการจิตอาสา สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมจิตอาสาให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้และนิสัยในการเป็นจิตอาสา เพื่อนำไปต่อยอดขยายผลให้กับตนเองนักศึกษาและชุมชนต่อไป โดยมุ่งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักศึกษา และประชาชน ในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม และการทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เช่น การทำความสะอาดและปรับปรุงสถานที่สาธารณะ กิจกรรมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การปลูกต้นไม้ การสร้างและซ่อมแซมอาคารหรือสิ่งก่อสร้างในชุมชน การให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการบริจาคโลหิต โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกอรระดับอำเภอภูผาม่าน มีการจัดทำแผนพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในทุกๆ ปีงบประมาณ และมีการประชุมบุคลากร และจัดทำคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงาน และทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียน จัดโครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และกิจกรรมติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อเตรียมพร้อมในการพบกลุ่มนักศึกษา และให้ครูผู้สอนที่มีความรู้ ความสามารถเกี่ยวกับสาระพื้นฐาน ติวเข้มเติมเต็มในภาพรวมอำเภอ ก่อนวันสอบโดยใช้วิธีที่หลากหลาย และนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน โครงการสกรระดับตำบล 5D พรีเมียม Plus สกรระดับตำบลทั้ง 5 แห่ง ของสกรระดับอำเภอภูผาม่าน ได้รับการพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อม ทั้งภายนอกและภายใน ให้มีความสะอาด ร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการนำเสนอข้อมูลสารสนเทศ ข่าวสารทันเหตุการณ์ ในรูปแบบแผนภูมิ และนิทรรศการป้าย ดึงดูด ความสนใจ มีบรรยากาศเหมาะสมกับการเรียนรู้ มีอินเทอร์เน็ตพร้อมให้บริการ มีสื่อหนังสือเรียนที่ทันสมัยพร้อมให้บริการ มีการจัดกิจกรรมได้ครอบคลุมทุกภารกิจตามเป้าหมาย โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ปราชญ์ชาวบ้านเป็นอย่างดี โดยการจัดกิจกรรมได้มีการออกแบบกิจกรรมโครงการ ที่มีรูปแบบน่าสนใจ ตรงความต้องการของผู้เรียน และได้รับการประสานร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรม มีเครือข่ายในพื้นที่ร่วมสนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ ของสกรระดับตำบล 5D Premium Plus โครงการกีฬาสอกอรขอนแก่นเกม สอกอรระดับอำเภอภูผาม่าน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนและบุคลากร ได้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาในโครงการสอกอรเกม ทั้งในระดับจังหวัด ระดับกลุ่มร้อยแก่นสาร และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองวิ่ง 200 และ 400 เมตร ประเภทนักศึกษาชาย และวิ่ง 400 เมตร ประเภทนักศึกษาหญิง ในระดับจังหวัดขอนแก่น ได้เป็นตัวแทนร่วมแข่งขันในระดับกลุ่มร้อยแก่นสาร เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีสุขภาวะทางกาย ใจที่ดีห่างไกลจากยาเสพติด มีความสามัคคี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โครงการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดภัย โครงการสถานศึกษาสีขาว สอกอรอำเภอภูผาม่าน ได้มีบุคลากรเข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดขอนแก่นจัดขึ้น เพื่อรับฟังและซักซ้อมความเข้าใจ เกี่ยวกับนโยบาย แนวทางการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และนำความรู้ไปขยายผลให้บุคลากรได้รับรู้ ตลอดจนนำไปสู่การอบรม ให้ความรู้กับผู้เรียน และประชาชนในชุมชน โดยจัดโครงการอบรมให้ความรู้กับประชาชน และผู้เรียน เช่น โครงการทักษะชีวิตในการป้องกันภัยคุกคามในชีวิตรูปแบบใหม่ โครงการป้องกันอาชญากรรมบนโลกออนไลน์ โครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยห่างไกลยาเสพติด สุดท้ายนี้การสรุปผลการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอภูผาม่าน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นับเป็นการสะท้อนถึงความมุ่งมั่น ความทุ่มเท และการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมมือและร่วมใจในการทำงาน จนสำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างดี และขอให้เรายังคงรักษาความสำเร็จนี้ไว้ ต่อไปในทุกๆปี ขอขอบคุณครับ